รุงเทพป๊อดเนาะ เมืองแสงสีศิวิไลซ์ เต้นติดเต้นติดเต้น เพียจะมาพดกรุงเทพฯ มาถึงเมืองน่าน มาจบตี้เมืองน่านนี่ มีอะหยังดีนี่เจ้า รถคันนี้
ก๋านตี้เฮาจะซื้อหยังสักอย่าง เฮาต้องดูว่าคนซื้อเยอะก่อเนี่ย สำคัญละ หนึ่ง คนซื้อเยอะก่อ สอง ลูกค้าเข้าตลอดก่อ สาม ไอ้ตั๋วตี้สามเนี่ย เฮาบ่สามารถการันตีได้ว่ายอดฟอลโลว์เยอะก่อ เยอะแต่บ่ดีมันก็มี ใช่ ก็เลยเลือกนี่เลย
ลูกก๊าบินลัดฟ้ามาจากกรุงเทพฯ มาซื้อรถตี้เมืองน่าน แม่ก๊าเจื้อก่อ ของเฮาเนี่ย ร้านเฮาเนี่ย มันต้องมีอะหยังดีตี้ลูกก๊ามั่นอกมั่นใจ๋ถึงมาเลือกซื้อ กรุงเทพฯ มีเต็นท์ปาเลอร์ คีเต๋อ มีปะโห ไปตางใดก็มีก๋านเต็นท์รถ แต่เปิ้นยอมมาซื้อตี้เต็นท์เฮา แม่ก๊าว่าก่อ เป๋นจาใด มาจาใด ไป เฮาไปผ่อกั๋นครับ วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีละ เฮาปาไปผ่อว่ารถตี้ลูกก๊าเปิ้นเข้ามาเอาเนี่ย เป๋นจาใด ไป แม่ก๊าสอบถามปี้อ้ายน้องเปิ้นนะเนาะว่าเป๋นไปมาจาใด มามั่นอกมั่นใจ๋จาใดตี้มาเลือกซื้อนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับและขอขอบพระคุณมากๆ เนาะน้องเมย์เนาะ
ได้
ครับ ตี้มาเป๋นส่วนนึ่งของเต็นท์รถบ้านครอบครัวยนตรการของเฮา อ่ะ ถามจี้ดีกว่า ได้ข่าวว่าเปิ้นบินจากกรุงเทพฯ มาพร้อมนะนี่นะ บ่ใจ้เล่นๆ นะจ๊ะนี่นะ เปิ้นมาเปิงอกเปิงใจ๋จาใด รถของเฮากรุงเทพฯ ป๊อดเนาะ เมืองแสงสีศิวิไลซ์ เต้นติดเต้นติดเต้น เพียจะมาพดกรุงเทพฯ มาถึงเมืองน่าน มาจบตี้เมืองน่านนี่ มีอะหยังดีนี่เจ้า รถคันนี้
ต้องบอกว่ารถอะมันเยอะ แต่ว่าเฮาเจื้อใจ๋คนเมืองน่านมากกว่า คือเฮาอย่างรถในกรุงเทพฯ เฮาบ่ฮู้เลย
ครับ
ว่าเขาจะย้อมแมวเฮาก่อ
แม่น
บ่ชน แต่อาจจะชนได้ เพราะว่ามันสามารถทำได้ แต่ว่า ถ้าว่าเฮาไปดูหลายเต็นท์ก็ดู แต่ว่าเฮาก็เลยเลือกนี่มากกว่า เพราะว่าด้วยก๋านรีวิวจากตี้อื่นตวย ดู เฮาก็ดูจากผ่านเพจเนาะ ก๋านรีวิวทุกๆ อย่างอี้นะ ก๋านตี้เฮาจะซื้อหยังสักอย่าง เฮาต้องดูว่าคนซื้อเยอะก่อเนี่ย สำคัญละ หนึ่ง คนซื้อเยอะก่อ สอง ลูกค้าเข้าตลอดก่อ สาม ไอ้ตั๋วตี้สามเนี่ย เฮาบ่สามารถการันตีได้ว่ายอดฟอลโลว์เยอะก่อ เยอะแต่บ่ดีมันก็มีนะ ใช่ ก็เลยเลือกนี่เลย
เจ้า
แสดง อีกอย่าง ครับ
คือราคากั๋นเก่าดีตวย
<laughs> คือฮับรถตี้เถินนี่ราคา โอ้โห ลูกค้าต้องว้าวแน่นอนเลย
ใช่คือราคาดี
นะครับ
คือราคาดีมาก
ครับ คือมันต้องมีหลายองค์ประกอบเนาะ ลูกค้าเนาะ หมายถึงว่าหลายองค์ประกอบมาคิดวิเคราะห์กั๋นว่า เออ ว่ามันเหมาะสมกั๋นก่อ เหมือนเจ้าเฮาป้อก๊าแม่ก๊าเนี่ย ปันใจ๋หื้อลูกค้ามากน้อยแค่ไหน หื้อส่วนลดของแถมมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ต้องหื้อคำตอบจากลูกค้าคนใหม่ตี้เปิ้นเข้ามาลองเอานะครับ ครับ ว่า เออ ซื้อรถตี้เฮาเนี่ยเป๋นจาใดพ่องนะครับแม่ก๊า เออ
ของแถมเยอะ เยอะจริง
ราคาตี้เทิร์นหื้อดีมาก ของแถมหื้อเยอะเนาะ ลดราคาหื้อแหม
แหมใช่
อีกเนาะ แล้วก็ตี้สำคัญคือได้รถตี้มีคุณภาพแน่นอน จนหนัก น้ำท่วม พริกท่วม ไฟไหม้ ตัดต่อ รถสวม รถประมูล บ่ใจ้แน่นอน การันตีหื้อได้ รับประกันหลังการขายหื้อลูกค้าแหมเนาะเจ้า
ใช่ มั่นใจเลยว่ารถบ้านจริงๆ เพราะไมล์น้อยมาก
ใช่
พอไปดูตี้อื่นอะ 150,000 อัพขึ้น อันนี้แค่แสนเดียว บางคันตี้ตอนแรกจะเอาแหมกั๋นเนาะ
ครับ ครับ
ไมล์ 50,000 ใช่
นะครับ ไป เดี๋ยวปามาผ่อกั๋นว่ารถตี้ลูกค้าเปิ้นมาผ่อวันนี้จะเป๋น Honda City ปี๋ 2018 นะครับ ได้รถเจ้าของเดียวป้ายแดงมาเลย ตี้สำคัญเฮาฮับประกันหลังการขายหื้อลูกค้าหื้อทุกรูปแบบ คันนี้เป๋นสีขาว 18 สวยๆ เลยนะครับ มาพร้อมกับทุกอย่างเฮาเซ็ตระบบหื้อใหม่หมดเลยนะครับ บ่ว่าจะเป๋นน้ำมันเครื่อง ประกันฟรี ขัดเคลือบสีหื้อฟรี เก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ อีกอย่างลูกค้าเปิ้นอยู่กรุงเทพฯ เฮามีบริการเต็นท์ตี้กรุงเทพฯรองรับหื้อลูกค้าแหมนะครับ มีปัญหาอะหยังเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ เข้าไปตี้สาขากรุงเทพฯเฮาได้นะครับ
หรือถ้ามีปัญหาหรือข้อมูลรายละเอียดอะหยังสอบถามเพิ่มเติม ถ้าบ่มีเวลาเข้าไปตี้เต็นท์กรุงเทพฯ แชทถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า ยินดีหื้อบริการเหมือนเดิม ก่อนขายหื้อจาใด ขายหื้อแล้วหลังการขายก็บริการหื้อลูกค้าแบบนั้น ด้วยความสัตย์จริง ซื่อสัตย์และจริงใจ๋หื้อลูกค้าแน่นอนเจ้า
นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่ก๊าฝากหื้อลูกค้าเปิ้นฝากเถิงเต็นท์เฮาหน่อยละครับ ฝากประชาสัมพันธ์ต่อแหมสักหนึ่งสองช่องทางเนี่ยนะครับ
ได้ครับ คิดถึงรถ คิดถึงยนตการน่าน เพราะว่ารถดีจริงๆ เป๋นรถบ้าน น็อตบ่ขยับเลย อันเนี้ยคือพิสูจน์ได้เลย แล้วก็ไมล์น้อย รถบ่ถูกจน บ่ถูกอะหยังเลย แบบสภาพคือดีอะ 100% เหมือนเฮาได้ออกรถใหม่จากศูนย์เลย ราคาตี้เฮาเอื้อมได้ ผ่อนสบายตวย บ่ได้หนักเฮาตวยเนี่ย ใช่
มันก็เป๋นตี้มาของว่าซื้อรถมือสองยังไงให้ได้เหมือนรถมือหนึ่งไปใช้
ใช่
เนาะ
อันนี้เหมือนรถมือหนึ่งเลย
<laughs> อันก็ครับ อ่ะ ได้รถดีบ่ปอ คุณภาพบ่ปอ บริการหลังการขายดีแหมนะครับ เดี๋ยววันนี้เฮาขอบคุณปี้เมย์มากนะครับ ตี้ไว้วางใจ๋หื้อรถบ้านครอบครัวยนตการเป๋นส่วนนึ่ง ได้นำรถ Honda City คันเนี้ยส่งมอบหื้อเอาไปใจ๊ยาวๆ ได้นะครับ ใจ๊ดีจะใดก็รบกวนฝากบอกต่อประชาสัมพันธ์หื้อเฮาแหมหนึ่งช่องทางนะครับ
ได้รถคันนี้ไปใจ๊แล้วก็ขอหื้อรถขนเงินขนทอง ขนโจคขนลาภขนความสุขหื้อเจ้าของเนาะ หื้อน้องเมย์เนาะ บ่ว่าจะเดินทางไปไหนใก้ไก๋ ทางไปทางกลับ ขอหื้อเดินทางโดยสวัสดิภาพ โดยความปลอดภัยเนาะเจ้า ก๋านงานตี้ทำอยู่ก็ขอหื้อเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยนะเจ้า ถ้าซื้อหวยอยู่ก็ขอหื้อเฮงเฮงเฮง ปังปังปัง ถูกหวยแหม ได้ข่าวว่าเปิ้นกระซิบเล่าว่างวดแล้วก็ถูกหวย ถูกแม่นก่อ งวดนี้เนาะ ก็ซื้อแหมถูกแหม ขอหื้อมีโจคมีลาภ เงินก็ขอหื้อไหลมากอง ทองก็ขอหื้อไหลมาหา มีโจคนักๆ มีเงินมีทองหลายๆ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางเน่อเจ้า เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ปังปังปังนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ ครับ ส่งมอบกุญแจคืนกับลูกค้าก่อนครับ เน่อครับ เดี๋ยวเปิ้นจะเดินทางต่อไปตี้กรุงเทพฯพรุ่งนี้เนาะครับ
ใช่
เดินทางปลอดภัยนะครับพี่เมย์ ครับผม ครับ โอเค อ่ะ เดินทางไปเรียบร้อยละนะครับ สวยงามมากเลย คือด้วยความมัน เปิ้นซื้อด้วยความมั่นใจ๋แต๊ๆ ละ อันบ่มาจากกรุงเทพฯ มาซื้อรถตี้เมืองน่านบ้านเฮาแหละนะครับ พิกัดร้านของเฮาอยู่ตี้ตรงข้ามแขวงการทางน่านที่ 2 บ้านผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ไปบ่ออกมาบ่ถูก คือโทรต๋ามเบอร์นี้ครับ 0847114416 หรือ 0809198998 และลูกค้าจะบ่ได้มากกว่าคำว่ารถ จะได้มากกว่าคำว่าบริการหลังการขายสุดยอดเป๋นจะใดเนาะแม่ก๊าเนาะ
ถูกต้อง
นะครับ ไป วันนี้ป้อก๊ากับแม่ก๊าจะขอตั๋วไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ